เพื่อนระเบิดไปละ นั่นไงกูว่าแล้วมันต้องเล็งมาทางนี้ อันนี้พูดตามตรงเลยนะ ผมค่อนข้างชอบเอ่อเกม War Thunder มากกว่าเกม World of Tanks อ่ะ เพราะมันไม่ต้องแบบ อัปเกรดเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่อะไรให้มากมายไง แถมไอ้เกมนี้มันยังยิงวัดใจด้วยการปล่อยกระสุนเพียงนัดเดียวด้วย มันก็เป็นข้อเสียสำหรับคนที่ไม่มีบัตรเกิดใหม่อย่างผมอ่ะ ไม่มีบัตรดาวทองเกิดใหม่อ่ะ ใช้หมดแล้ว มีข้าศึกล้อมมาฝั่งนู้นเหรอ ถ้ากูถอยมากูจะเห็นป่าวะ จะเห็นแหละทุ่งโล่ง ดูดูเอ้ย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 เออ ยิงไม่พังด้วย ป้อมปืนยังพังอีกต่างหาก เออ เพื่อนเคลียร์ไปละ สวย เจ๋งอยู่ ตอนนี้ก็จอดซ่อมไปก่อน เฮ้ย มันมันผมอ่ะเออยิงมาเลย เป็นไง เป็นไงมึง อืม ซิงแล้วเหรอ จัดไปอีกเม็ดหนึ่ง เน้นเน้นเอา ไม่เป็นไรวะ อีกเม็ดหนึ่ง เอ้า ไม่เป็นไรได้ไงวะ คันก็ไม่น่าจะอึดนะ แม่งโคตรอึดเลย อะไรวะ ยิงเข้าลำตัวดิ เออเรียบร้อย อาจจะได้ เอ้า ไอ้ห่าโดนใครลอยวะ วิ่งได้ไหมวิ่งไม่ได้อีก กระสุนลมไม่เสร็จ ชิบหายละ กู ตายไหม ว่าปืนหมุนไม่ได้อะ ขับหนีไปก่อน ขณะที่มีโอกาส ไอ้สัตว์เอ้ย เดี๋ยวเข้าเร็วเข้าเร็วเข้า เร็ว ขับไม่ได้อีก ซ่อมไม่ได้ด้วย ไม่มี โอ้โห ช่วงนี้ผมเล่นโคตรกากเลยแป๊บเดียวตาย แป๊บเดียวตาย อยู่ไม่ยาวเหมือนเมื่อก่อนเลย อัน เอ้ยเอ้ย อันนี้ผมรหัสใหม่ด้วยนะผม ไอตอนแรกที่ผมเล่นอันเก่าอ่ะ มันเป็นแบบว่า ทดลองเล่นไง แต่อันนี้ผมล็อกอินเฟซละ อันนี้ผมเริ่มเลเวลใหม่หมดเลย เรียบร้อยได้แล้วหนึ่ง หนึ่งผลงานมาแล้ว เอ้บุกต่อเลย ค่อยๆคืบไป ตอนนี้พี่บิ๊กเริ่มเปิดทางแล้ว ติดแล้ววะ เพื่อนเราโดนจากฝั่งไหนยิงวะ <laughs> ยิงกันเต็มเลย เรียบร้อยผลงานที่สองมาแล้ว ไอ้ติดติดขอบตึกอีเวนนะ จุดเรียบร้อยยิง เออผลงานที่สามไอ้สัตว์เอ้ย จุดนี้แม่งจุดโดนลุมเลยนี่หว่า แม่งมีแต่คนอัดกระสุนปืนเข้ามาในนี้ มันจะออกมาจากจุดนั้นกัน ไอ้จุดกลางนั่นตัวปัญหาเลยมันชอบมีคนแบบขึ้นไป sniper จุดซุ่มยิง มันเห็นอะไรบางอย่างน่ะอื้อ เรียบร้อยผลงานมาแล้วหนึ่ง หันไปเห็นพอดี ซึ่งตอนนี้เราได้เปรียบมากเลยเพราะเราปิดตรงนี้หมดแล้ว เราใกล้เราใกล้จุด A ที่สุดอะ ยิงใครวะเพื่อนมันยิงใครวะ <laughs> ยังไม่มีใครกล้าเข้าไปยึดจุด A เลย แต่รถถังโซเวียตเข้าไปแล้วอะ ที่สามสี่วิ่งเข้าไปแล้ว อยู่หลังบ้านวะยิงไม่ได้ เจอแล้ว โอ้ยโอ้ยมันยิงมาไอ้ตรงไหนวะ จากซอกบ้านตรงนั้น เอ้ยรถถังอเวนเจอร์หรือเฮลแคทไม่เก็บวิ่งออกมาตายไปยังนั้นน่ะ น่าจะโดนเก็บไปแล้วมั้ง ไอ้ที่ฝั่งนู้นอยู่ไหนกันหมดวะ มีนั่น <laughs> มีตรงซอกหลังบ้านนั่นอยู่แค่คันเดียวเองที่เหลืออยู่ไหนหมดวะ มันอยู่หลังเขานั่นน่ะอยู่หลังอยู่หลังนั้นนั่นแต่มันไม่เปิดจุดอะ เนี่ยโผล่มาแล้วหนึ่ง ไอ้หลังบ้านนั่นยังอยู่ป่ะวะ ตายไปแล้ว เรียบร้อยผลงานมาอีกแล้วครั้งที่สอง มีอสุรกายที่จ้องทำลายล้างอยู่ตรงนี้หนึ่งคันก็คือผมเนี่ยแหละ ออกมามึงตาย มาแล้วเออ เรียบร้อยคันนี้เครื่องยนต์เสียหาย ปัง เรียบร้อยระเบิดไปอีกคันนึง รอซุ่มตะครุบเหยื่ออยู่ตรงนี้แหละเรา จุดฟรีตรงนี้ มันโผล่มามันตาย ยกเว้นว่าแม่งจะอ้อมหลังมานี่ เอ้ยแต่ไม่ได้หรอกเพื่อนเราก็ปิดฝั่งนี้อยู่ นี่แหละเขาเรียกว่าทีมไอ้น้อง ทีม ทีมเวิร์ก ทีม ทีม เฮ้ยซอกนั้นยังอยู่อีกเหรอ ไม่เห็นเมื่อกี้ยังยิงกระสุนขึ้นมาอยู่เลย ใครมันทิ้งระเบิดหนักหนาวะ อืมเพื่อนเครื่องบินเปิดจุดอันนั้นให้ละ ปัง อืมไม่เข้าเลยสักนิด ไม่เข้าเลยสักนิด แถมเพื่อนยังระเบิดอีกต่างหาก ไอ้สัตว์ติด ซ่อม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  อืม ชิบหายแล้วกูตายไปเนี่ย เรียบร้อยกูตายโหเอ้ย ถ้าไอ้นั้นนั้นมันตายหรือรถถังมันเสียหายก็ว่าไปอย่าง แต่เมื่อกี้มันไม่เป็นไรเลยไง ยิงไปมันหันมามันสวนกลับได้ทันทีเลย แต่เกมเมื่อกี้ผมก็ผิดเองอ่ะ เพราะว่าผมแบบรีบเกินไปไง อยากจะยิง ออกไปแม่ง <laughs> ความเสียหายไม่มีสักนิด แถมมันสวนมาดอกเดียวถึงกับพิการเลยด้วยเมื่อกี้นะ นี่มันมุมเดิมเลยนี่หว่า มุมเดิมเกมเมื่อกี้เลยนี่หว่า เรียบร้อยผลงานมาแล้วหนึ่ง ก็ส้มอยู่ตรงนี้เหมือนเดิมเลยแหละ แต่ตอนนี้ไม่ประมาท ถอยกลับมาอีกดีกว่า ถอยกลับมาอีกหน่อยนึง ให้มันระดับกับตัวบ้านสักนิดนึง โอเค ระดับนี้กำลังสวย ระเบิดไปแล้ว รถถังเยอรมันตรงนั้น ตอนนี้ไม่มีคนคุมปีกนี้ว่ะ เดี๋ยว support เพื่อนก่อนไอ้คันนี้ ติด ทำการยิงเพื่อ support อื้อ เอาเพื่อนระเบิดไปละ อันนี้กูว่าแล้วมันต้องเล็งมาทางนี้ นั่นน่ะ หยอกหยอกนิดหน่อย อะไรวะ เพื่อนมันยิงอะไรมันวะ เพื่อนเร็วอย่าออกไป เค บี วันตรงนั้นตายยัง อันนั้นใครอ่ะ ผมว่าคันนั้นมันก็ลังมันก็กำลังเล็งผมอยู่เหมือนกันอ่ะ แต่ผมไม่เสี่ยงออกไปเปิดก่อนหรอก ร้อยนั่นระเบิดไปแล้วหนึ่ง อืม ถึงก็ต้องถอยหนี ความเสียหายหนักหน่วงถึงก็ต้องหนี เก็บหน้ารถมาหน่อยดีกว่า เดี๋ยวใครแม่งยิงฉลับมาตายอีก เอ้ยเราชนะชนะได้เลยสบายๆน่ะ แค่กดเอาไว้อะเพราะเพื่อนเราก็กำลังแบบยึดจุดอยู่ เพื่อนเราคุมจุดอยู่นั่นน่ะเราก็ยิงกดไว้อย่าให้มันออกมา แล้วก็ชนะได้สบายๆเลย ลองลองเล่นเครื่องบินบ้างดีกว่า ไม่ได้เล่นนานละ ขอหน่อย โอ้ยยากยังวะเครื่องบิน เปลี่ยนเป็นระเบิดดีกว่า ทิ้งระเบิด โดนเปล่าวะ ไม่น่าโดน ไม่มีผลงานขึ้นเลย แต่แต่ชนะละ แต่แค่นิดเดียว โอ้ยตีลังกาแล้ว หมดเวลา แหมกำลังเท่เลย ชนะละ เย้